โอ้ยแม่เฒ่าหมอนซื้อปลามาบักหลวงบักหลายนี่ เบิ่งก่อนพี่น้อง คันบ่คั่วไว้มันก็สิเน่าได้นี่ คั่วปลาไว้ก่อน แดดก็ฮ้อน เผาคนก็สิ ไหม้โพดแหละ โพดว่าแดด หน้าก็จนแดงหูนูน
เฮ้ยตอนออกไปนะ อ้าทางเขาเป็นน้อยเดียวเลยครับ นี่แต่ขี่ซ้ายเพื่อนเรา
ไปถามเวียกนะเป็นอะไรข่าวหน้า
ฮะ
เป็นอะไรไปถามเวียกถามงาน
เออก็ได้อยู่
ได้อยู่สิได้เห็ดอยู่บ่
ฮะ
กะว่า
เออเรา ตกลงกันแล้ว
เอามีดมาให้ภรรยานี่
นี่ตัวใด
อยู่ทางหลังนี่ตัวใดก็ได้ที่มันซอยได้
มีโต้บ่
อีโต้เขาจะพันเงี้ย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 
โต้แล้วสับนี่ครับ คอยมักกินคอยมักใส่มีอิโต้คั่วเลยครับ เวลาซอยยังก็ตามพี่น้อง สังเกตคลิปคนจีนไหมเพื่อ เขาเฮ็ดอาหารกินเก่งๆนะเขาใส่แต่มีดโต้
แนวนั้นบ่
หั่น
คันบ่อยากให้เมียจมแหละ
เป็นรูปนั่นรูปนี้
มีวิธีเดียวข่อยเว้า
ว่านั่นนะ ว่านั่นเลย
ไปหางานทำ
อ่ะสบายดีเด้อพี่น้องเออกำลังติดต่อหา
บ่จมเลย
เนี่ยเนาะ คัดจมเด้
บ่มี
ถึงพามือได้
ถือก็ถือนะกูยอมไป เวียกงานการมึงบ่ต้องแตะเลยนะ
เนาะเออ
กูกับลูกจัดการเอง
บ่ตึกขัดตื่นดึกลูกเศร้าสิลูกมาสอยอยู่
บ่ให้ซอยเลยนะให้นอนสบายเลย
เอาเป็นนั่นบ่
แบบนั้นแหละ คันผัวไปหาเงินเนี่ย
คันสมมุติว่าไกลสิไปนำผัวบ่
ไกลหลายปานใดแหละ มันไปบ่ได้ได้ลูกเขาลูกผักโรงเรียนจะไปได้อยู่
ยังบ่ว่า
ลูกผักโรงเรียนไปได้ไปเห็ดกับข้าวกับปลากิน
จะมีคอนเทนต์นะเด้เนาะจะไปซอยข่อยเนาะบ่อีไล่ก็จักอาทิตย์หนึ่งครับผม บ่มีแรงใจพี่น้อง
ไปเห็ดกับข้าวให้กินบ่
อืม แล้วมันว่าไปเฮ็ด ทางดึกทางไกลไปนะ
คันไปนำกันผัวเมียแนวนั้นน่ะมันต้องได้ซื้อเต็นท์เด้อเฮ้ย <laughs> เต็นท์ได้ผ้าห่มได้
เออ
เฮาสกลังได้ไปเด้อเฮ้ยเฮาต้องมีรถอีก <laughs> สิบอกซะเด้อ
แม่น
ต้องมีรถพาหนะเอาใส่ท้ายรถไปแล้วไปสำบาย อันไปพลุงพลังนะจะมีรถจักรนะเจ้าสิหอบลูกหอบเมียไปนำนี่อย่าคึด ไปผู้เดียวซะ เข้าใจ
บ่ แถวเซโนนี่ก็มีอยู่คันบ่เจ็บคือว่าตอนนั้น
ฉันว่าไปทางไกลไปหาทางไกลนะ
บ่ได้จุนเจือซอยเมียพี่น้องเอ้ยก็ได้ก็คิดถึก
ไปนำได้
คิดดีแล้วบัดต้องหาเวียกเฮ็ดงานทำพี่น้อง
โอ้ยฮิไปนะฮิพ่อสิคึดตะหึงแล้วล่ะ
เพราะว่า เวลาบ่มีเลยพอได้กู้ได้ยืมพอได้นั่นเบิก เท่านี้เท่านั้น ซอยลูกซอยเต้า อันนี้พาเมียกับบริเหตุผัวกับบริเหตุแน่บางหนามันบ่มีเงินคำ
เถียงกันอยู่แต่ละมื้อ
มันเกิดเป็นการใส่อารมณ์ใส่กันเลย
ปกติกูก็คนดีอยู่ได้
เอาพอสิถาม ขาต้นเด้เจ้าสิโจะ
เออ
โจะก่อนบ่ตัวเพาะมัน
บ่โจแหล้ว
เจ้าสิซื้อหยังไง
เอาก็เจ้าบอกว่าก็ออกมาสองต้นแหละพอจ้ะวะพอแต่มันพ้นมันบ่สะอาดใส่ประตูไม่เฒ่าหั่นแหละยา
เออ
คันมานี่มันหลายโพดจะเว้า ก็เอาตามผัวแหละ
เออแบบนี้ก็ได้
ก็สิซื้อเล็กตามนั้นก็ไล่ค่อยมันสิเบิดเท่าใดแล้วมื้ออื่นก็สิซื้อมาให้ อันอ้ายนะเราพาเอาบ่ละเวียกเรา เราเฮ็ดเลยบ่
ค่อยว่าจะที่ มันยังก็จังได้เหลือ หลายเดือนเลยเฮ้ยปัญหาผลก็เดือน6เดือน
หรือว่ายังซื้อโจ๊ะตัวนี้ยังบ่เฮ็ด
โจ้ไว้ก่อนก็ได้เฮาเอาเงินจะสิ
โอ้ขอยย่านเงินอันนี้เพราะว่าข่อยอยากซื้อเหล็กไว้ดูได้ เหล็กกับเสาเสาเหล็กค่ะ
เอาไว้ก่อนก็ยังเฮาบ่จำเป็น
เอามาได้ไว้
ซื้อเสาอันไปเดือนนี้ไปเสาสองต้นเขาสิมาส่งบ่เสาสองต้น
เสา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  เสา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  ซื้อแล้วซื้อไว้โลด แล้วก็เจ้าอยากไปเฮ็ดน่ะก็ไปโลดบ่เลยแล้วเวียกทางอื่นแล้วจะมาสานต่อเวียกตัวเอง
เออ
ยากอีสังบ่ โอ้ย
ตอนนั้นหลังคาสินะ15พุทธ15คูณ10พุทธ
เจ้าเบิ่งดูมันไหลไปใบแล้วมันเบิดเล็กจากโต
เฮือนเฮานี่
จักแมท หน้าห้องไม่เท่านี่แล้วนี่
เอา
กระเทิบออกมานี่
เฮือนเฮาบ่ได้ใส่เหล็กอันนั้นมันบ่ได้ใส่เหล็กก็ใส่ไม้คือกันแหล้วเฮ้ย บ่ได้เอาเหล็กได้ข่อยฟังข่อยเว้าก่อน
เอาเสาด้วยสักเอาเสาเหล็ก
เสาไม้เสาดินเสานะ มันพัดไปเชื่อมโยงกันบ่กับตัวน่ะ
เติมยวงแนวใด
ฮะ เหล็กที่ไปตอกใส่ไม้บ่
เอาไม้บ่เฮ้ย
ไม้เลยเนาะ อันนี้ก็ยังไม้บ่สิไปเหล็กอ้อเหยาะนะบ่
ก็แล้วแต่ผัวแล้วก็
แม่นบ่ก็น่ากว่าพี่น้อง
ตามเจ้าเลย
เอามามุมมองไกลๆส่งเจ้าบ่ได้ขาดเป้าบ่เฮ้ย
บ่บ่บ่
อันตรายเลยพี่น้อง
อันตรายบ่
ว่าจะไปลงให้เมียคอยโทษทีประแดนแล้ว
เออ เจ้าก็ย่านอยู่บ่เขาลงใส่เมียเจ้านะเขาลงอยู่คุมือ บ่เฮ้ยขอถาม
ลงแรงเสียแรงหายก็บ่อยากให้ลงแล้ว
บ่ขอถามความรู้สึกเจ้าเจ้ารู้สึกในใดเขาลงใส่ข่อยคุมือคุมือแนวนี้
แล้วลง ข่อยบ่ติดตามส่งเขานะอย่ามาเว้ามัน
เจ้าบ่ได้หาฮู้ว่ะ
บ่
ข่อยเองก็ข่อยโตข่อยเองข่อยก็ยังบ่ได้หาฮู้เลย
ปวดสมองกับคนพวกนี้
ข่อยบ่ได้เห็นเลยจะเขาลงเพียง <laughs> ได้ยินแต่อีอ้นเว้าเขาลงใส่เจ้าคุมือว่าซั่น เออจักแล้วเอ้ยบ่ฮู้เนาะว่า อยู่นี่ก็มีความสุขเลย โอ้ยเห็ดซอกแล้วแนวนั้นแหละ คนบ่ฮู้จักกันไปเห็ดบ้า มันเห็ดช่อง เลยเห็ด แนวดีๆคนบ่เบิ่ง แม่เจ้าซื้อเบิดนี่เท่าไดอันเนี้ย
50,000
โห เบิดนี่เท่าได
เออรวมทำ
ป้าตัวมันก็พอซื้อแล้วคุณแม่มอน
ปลาลำเทิน มันปลาเลี้ยงไง
ตัวจะคือซื้อมาน้อยแค่สละคือบ่ซื้อจัก100,000นี่คูละ50ก็ได้ดอกว่า เอาไว้ทอดให้ลูกให้หลานกิน
แล้วบ่โทรมา
เดี๋ยวผมมา
ซื้อมาแล้วก็ปั้นกับแม่เด้อคนละ50ก็ได้
สำนัก
ปลาธรรมชาติ
เออปลาธรรมชาติ
50,000 2 4 5โตถือโตละ10,000กีบ
ฮะ
ถือโต10,000กีบแม่
เอ้ยโทษ
ตัวที่พันกีบอะ
เออ โตละ10,000กีบ20 บาท
บ่ได้เห็นมื้อนี้นะมีปลาลำเทินกูถือว่าบ่ได้มี
โตบักใหญ่เลยแม่
เออว่าปลาลำเทินนี่เนาะตัวใหญ่หั่นโล30คนตัวใหญ่นะ
เอาก็โตใหญ่เลยได้นี่เลย
ตัวใหญ่กว่านี้ก็บักใหญ่
ปลาน้ำเทินนี่สิเป็นปลาเซ่มัน
ปลาลำเทินปลาให้เขื่อนปลาเขื่อน
อืม
เขื่อนไฟฟ้าพวกตั้งนะ
ปลาเขาตันเขื่อน เออ มันเป็นอะไรเนาะ อยากลืม
ตัวใหญ่ผมอยากกินสำเร็จพอดีตกที่ทอดสำเร็จ
เออ
สำเร็จพอดีทอด
พอดีค่ะ เอานะ
ใหญ่มาก
เดี๋ยวไปกันเนาะเฮ้ยเนาะ ล่างเด้อพี่น้องมัน
มันถือเนาะพี่น้องเนาะมันพอซื้อเนี่ย
เรียกเขาต้มพัดกินมือเข้า
มันกับโบเซิงว่ามันสิ อานาแห้งค่ะนะ
เป็ด
ก็ให้เป็ดกินน่ะนะ ถือตัวละ10 บาท20 บาทโอ้ยพอซื้อสิตาย ตู้เย็นไว้ตู้เย็นกะเต็มแต่น้ำแข็งบ่ซื้อไว้ เพราะว่าอีแม่แล้วมาเฮือนแล้วมีแต่จุ่มบ่มีน้ำเย็นบ่มีน้ำเย็นผมก็ซื้อน้ำแข็งอัดไว้เต็มตู้เลย เอ้ายังสิจุ่มอีกบ่บาดนี้ มาเฮือนเจ้าบ่มีน้ำเย็น เฮือนข่อยบ่อึดน้ำเย็นว่า
ไปรถไปรถไปไปที่ล่างนี้ กล้องนั่นแน่กล้องนั้น กล้องเฮ้ย
กินแล้วก็ยา
เอ้า
ไปเด้อเด้อพี่น้องคลิปเนี่ยขอบคุณ FC ทุกคนที่เขามาแสดงความคิดเห็นกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อ้นใหญ่แม่ลูกสองบ๊ายบาย